แต่ถามว่าอะไรที่จะอย่างหนึ่งน่าจะเป็นออกจาก safe zone มั้งแบบ
ว้าวเรื่องใหญ่นะนั่นน่ะ
มันจะเรียกว่าออกจาก safe zone ทั้งหมดไหมก็ก็คงไม่หมดคือ
แค่กล้าพูดออกมา
เหมือนหนูทำงานที่นี่มา
แค่กล้าพูดออกมาก็เรื่องใหญ่แล้วนะรู้เปล่า
อืมเหมือนหนูทำงานที่นี่มามันแบบ
จริงๆนะ เออพูดไปเล่นไปเดี๋ยวเว้ยอันนี้พี่พูดจริงนะแค่กล้าพูดออกมาว่ากล้าจะเที่ยวออกจาก safe zone อะมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะเอาจริงนะเออไม่ใช่เรื่องเล็กนะรู้เปล่ามีไม่กี่คนหรอกนะที่จะกล้าพูดมันออกมาจริงๆอะ
เออ คือแบบว่าพอเรามาทำงาน
แต่จะทำหรือเปล่าอีกเรื่อง
ที่นี่ที่ที่ที่สองเนาะ
อืม
มันดีกว่าที่แรกทุกอย่าง
อืมอืม
ในเรื่องของค่าตอบแทนโอกาสแต่อย่างที่บอกว่าพอลักษณะงานมันไม่ใช่อ่ะมันก็มันก็ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยว
อ่า
แต่เหมือนตอนแรกๆที่เราทำเพราะว่าช่วงนั้นมันโควิดแล้วทุกอย่างอะมันก็ดีกว่าที่แรก
อืมอืม อ่าแปลว่าตอนนี้เราย้ายงานแล้วเหรอ
ยังยังค่ะ
อ๋อนึกว่าย้ายแล้ว
แต่ looking for
อ๋ออ๋อโอเค
ซึ่งหนูบอกว่าตอนที่เข้ามาทำงานที่สองที่เนี่ยที่ปัจจุบันคือทุกอย่างเป็น safe zone จริงๆ
อ่าอ่า
มันเหมือนมันดีนะมันดีทุกอย่าง
อืม อืม
แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้เข้ากับมัน
อ่า
แล้วทุกที่ที่ทุกที่ก็จะมีวัฒนธรรมองค์กรของตัวเองใช่ปะ
อ่า
เราอะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นไงไม่ได้เป็นคนแบบแบบเดียวกันกับเขาซึ่งแต่เราเป็นคนที่พูดมาตลอดนะว่าอะไรแบบอยากได้ก็อะไรที่ไม่เกี่ยวกับงานอะอืมอะไรที่คนอื่นเขาทำแล้วเราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำเราไม่ได้แบบสนใจใครอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
อืมแต่พอหลังๆอ่ะเหมือนวันแรกๆค่ะที่เราเข้าไปเราเชื่อว่ามันจะต้องมีทัศนคติอะไรที่มันแบบไม่เหมือนกันซึ่งเราก็จะเป็นพวกที่แบบอ๋อเออหรืออะไรอย่างเงี้ยเออออแต่ไม่ได้สนใจเออออไปเฉย
อ่าฮะ
ๆแต่พอหลังๆขึ้นมาเรารู้สึกว่าไอ้ทัศนคติของเขาอะมันทำให้คนหลายคนนะคนที่ลาออกไปนั่นแหละ <laughs>
<laughs>
ไอ้คนที่คนก่อนหน้าเราที่ลาออกไปบางทีมันรู้สึกแย่แล้วมันไม่มีใครกล้าพูด
อ่า
แบบเพราะว่าทุกเหมือนอารมณ์เหมือนจะมีแก๊งแก๊งหนึ่งเขาไม่ได้แบบไม่ได้ร้ายอะไรหรอกแต่เพียงแค่ว่าเขาก็มีความคิดของเขาอะแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ความคิดของเขามันทำให้คนอื่นรู้สึกแบบ
ประมาณบอกพฤติกรรมได้ไหมว่าแบบว่า
แย่
toxic ของอะไร
ไม่เชิง toxic แต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบฉันมีฉันมี mindset แบบเนี้ยแล้วถ้าเธอไม่มี
อ่า
mindset แบบเนี้ยเธอแม่งแปลกว่ะ เธอแม่งผิดแปลกจากสังคม
อ๋อ อืม
เออแต่ทั้งที่คนเราไอ้เหี้ยแม่งแบบ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะจะไป คือเหมือนเขาชอบจัดอะบางเรื่องก็ชอบจัดบางเรื่องก็บางเรื่องก็ดีบางเรื่องก็ตลกบางเรื่องก็อะไรแต่ว่าในหลายๆครั้งที่ สิ่งที่เขาพูดออกมาแม้ว่าจะเป็นเชิงตลกแต่มันเป็นการจัดคนอื่น เมื่อก่อนเราก็อาจจะเฉยๆเพราะเราไม่ได้สนิทกับเขาใช่ปะ แต่พอหลังๆอะเราก็มีไปกินข้าวกับเขาบ่อยๆจนเรารู้สึกแบบสิ่งที่เขาพูดออกมามัน บางทีเป็น negative ไปหน่อย เราก็จะแบบ feedback กลับไปเลย อันเนี้ยสำหรับหนูเขาเรียกว่าเป็นการออกจาก safe zone ของหนู หนูไม่รู้ว่า safe zone safe zone ของคนอื่นคืออะไรบ้างอะนะ
ก็คือไปซัดกับเขาเหรอหรือว่าไง
ไม่เชิงซัดแต่ก็คือพูดออกไปให้เขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขาพูดอะ มันแบบมันไม่ดีนะ
อ่า
เออ มันไม่ใช่มีแค่มุมเดียวที่อยู่แบบเห็น คนเรามันมีหลายมิติมากกว่านั้นอะ
อืมอืม
อืม คือถ้าเป็นไปได้จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเลยด้วยซ้ำแบบ ทำไมวะเออ <laughs> ก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาเออทำไมวะเอออย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
คนเรามันมีความคนเราสามารถแสดงจุดยืนตัวเองได้เสมอเว้ย
มัน
ไม่แปลกคือการที่เราการที่เรากล้าพูดกับเขาไปตรงๆว่าเรามีจุดยืนว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่แค่เพื่อคนอื่นอย่างเดียวด้วยแต่มันเพื่อตัวเรามันเพื่อรักษาความเป็นตัวของตัวเราไว้เว้ยว่าแบบว่าเนี่ย
อืม
ฉันมีจุดยืนอย่างเงี้ย ทำไม เราจะได้ไม่รู้สึกอืมใช่เราจะได้ไม่รู้สึกแย่เว้ยเวลาที่แบบว่าคนคนนั้นเวลาเวลาเขาพูดแบบเนี้ยออกไปปุ๊บแล้วเราก็เงียบๆทำเป็นรับฟังไปทำเป็นเหมือนแบบไม่พูดไม่โต้ไม่เถียงไม่อะไรอะไรเงี้ย
ใช่เรารู้สึก อืมอืม
คือบางทีเราก็ไม่ได้เถียงหรอกนะเว้ยแต่เราแค่บอกว่าเนี่ยเรามีจุดยืนแบบเนี้ย เธอฮะเธอก็มีจุดยืนของเธอเพราะฉะนั้นเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาจุดยืนของตัวเองมาบอกว่าจุดยืนของฉันจะต้องเปลี่ยน
อืม อืม
อืมเพราะว่าเถิดเราไม่แสดงจุดยืนของตัวเราเองไปอ่ะมันก็จะเป็นการทำให้เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะคล้อยตามไปตามจุดยืนเขา
ใช่ใช่
เหมือนเป็นการบอกตัวเองไกลๆแบบนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นแบบว่า สิ่งที่ เคยเป็นอุปนิสัยหรือเป็นแนวคิดหรือเป็น mindset ของเราอ่ะมันก็ค่อยๆถูกหล่อหลอมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเองเว้ย
อืมอืม
อืม มันอาจจะไม่ถึงกับเป็นเปลี่ยนไปเป็นเหมือนเขาหรือจุดยืนเขาโดยตรงหรอกแต่สุดท้ายเราก็จะแบบ
แต่มันจะค่อยหลอก
เออใช่มันจะค่อยโอนอ่อน แล้วก็จะมีความมีความแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะยึดมั่นในมันจะเกิดความลังเลใจในที่สุดอะแล้วความยึดมั่นแน่วแน่ในจุดยืนของตัวเองก็จะค่อยๆค่อยๆเขวไปทีละนิดทีละนิด
ใช่ใช่ใช่จริงแบบ
เพราะว่า เพราะว่าพี่ก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่เขาเคยมีความคิดแน่วแน่ในบางสิ่งบางอย่างนะ แต่พอเขาไปทำงานในองค์กรองค์กรหนึ่งนานๆเข้าแล้วเขาไม่ใช่เป็นคนที่แสดงจุดยืนได้อะหรือเขาไม่ได้เป็นคนที่อยากแสดงจุดยืนออกไปอะ พี่ก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่า
อืม
เขาก็เริ่มมีความไปตาม วัฒนธรรมองค์กรบ้างแล้วอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืมใช่คือมันมันเราไม่จำเป็นต้องไปต่อรองต่อเถียงหรอกนะแต่การที่เราหนักแน่นในจุดยืนของตัวเองอ่ะเรากล้าที่จะ
อืม
บอกกับคนอื่นหรือบอกกับตัวเองว่าผมฉันมีจุดยืนอย่างเงี้ย เธอจะยอมรับหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่จะไม่ส่งผลต่องานนะเออแต่แค่จะบอกเฉยๆว่าเออฉันมีความคิดแบบนี้ฉันมีมุมมองแบบนี้
อืมอืมใช่
อืม แต่เออนั่นแหละ
นั่นแหละประก็ประมาณนั้นคือแบบ เราไม่ชอบเวลาแบบ ทำไมเราต้องไปจัดคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยว่า มันยังไง
อืม
อืมแต่บางครั้งแบบพอ ทั้งที่คนเรามันก็เป็นเจนเดียวกันนะ <laughs> มันควรที่จะแบบ พูดกันรู้เรื่องอะแต่บางทีก็แบบเอ้าไม่รู้เรื่องว่ะ
อ๋ออืมอืม
เออก็เลยแบบ
เข้าใจได้
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แต่ว่าเขาก็ดีแหละแต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีบางอย่างในมุมความคิดที่มัน
อืม
ไม่เหมือนกันเนาะมันก็เลยแบบ
อืม
เป็นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเรามีความคิดต่างกันแล้วก็
อืม
เถียงกันบ้างเป็นธรรมดาแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรแบบฉันไม่ชอบขี้หน้าเธอฉันอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อะ
หรือไม่ อืม เออ เออเออ
เออ
หรือหรือไม่บางทีเราก็ไม่จำเป็นเราแค่พูดให้เขารู้เฉยๆอ่ะอย่างน้อยก็ทำให้เขารู้ก็แค่นั้นแหละว่าเรามีมุมมองนี้แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง
อืม
บอกบอกซ้ำอ่ะเก็ตปะ
อืมใช่ใช่
คือบางครั้งคือบางครั้งอ่ะเรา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 คุยกันแล้วเราลองคุยกับเขาแล้วว่าเรามีจุดยืนแบบนี้เธอมีจุดยืนแบบนี้ เราลองมาเราเราลองลองโน้มน้าวเขาอ่ะมันจะเป็นแนวประมาณว่าเราโน้มน้าวเขาแบบว่าแกอย่าไปเที่ยวจัดคนอื่นนั่นสิจุดยืนของเราเป็นแบบนี้นะเออ
อืม
จุดยืนเราคือไม่ค่อยจัดคนอื่นอ่าแต่อย่างจุดยืนของเขาเป็นคนชอบจัดคนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรามันการการแลกเปลี่ยนจุดยืนที่ที่ดีคือการโน้มน้าวอ่าพี่พูดตอนตรงอะเนาะ ก็คือการโน้มน้าวให้เขามาฟังเหตุผลเราหรือฟัง
อืมอืม
นู่นนี่นั่นข้อมูลเราว่าแบบ เออการจัดคนอื่นไม่ดียังไงเออการไม่จัดคนอื่นมีข้อดียังไงมันจะอันนี้ตามหลักการเบสิกนะ
อืมอืม อืมอืม
อืมนั่นแหละ แล้วเขาจะเปลี่ยนมุมมองหรือไม่ก็เรื่องของเขาแล้วทีนี้ คราวนี้พอเราอย่างน้อยอ่ะเราก็ได้บอกกับคนอื่นไปแล้วไงเราได้บอกกับคนนั้นไปแล้วไงว่าเรามีจุดยืนแบบนี้ เออ
อืม
อย่างน้อยเราจะได้มานั่งนึกเสียใจตัวเองเสียดายตัวเองทีหลังว่า เราไม่ได้บอกเขาไปอ่ะเออจริงๆเราอาจเราวิธีของเขาอาจจะดีก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นการย้ำเตือนกับตัวเราเองด้วยแหละว่า แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะเราสามารถไอ้นี่ด้วยด้วยนะสุดท้ายแล้วเราสามารถบอกกับตัวเองได้ว่าเราได้พยายามแล้ว อืมแต่ เรากับเขาสุดท้าย ก็มีตัวตนของตัวเองอยู่ดีใช่
ไปกันแล้ว อืม
เออเราสามเราอืมใช่
คือเราไม่ หนูว่าไม่ไม่มายนะว่าใครมีตัวตนยังไงแต่แบบ
อืม ใช่
ขออย่างเดียวเลยคือแบบ
เออ
เราอ่ะมีความคิดต่างกันขนาดไหนสิ่งที่มันทำให้เราอยู่ด้วยกันได้คือการที่เราเคารพซึ่งกันและกันแบบ
อืม อ่าใช่
หนูรู้สึกว่าหนูไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตัวตนของใครแบบ
อ่าแต่เขาไม่เคารพเธอเหรอ
คือบางครั้งเขาไม่เคารพเราแล้วก็ไม่ได้เคารพคนอื่น
อ่า
แบบ คือ
มันก็มันก็ต้องคุยกันนะเพราะว่าเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องมีความเคารพกันบ้างถ้าเกิดแบบไม่มีความเคารพกันเลยมันจะเกิดความบาดหมางไม่ใช่อะไรหรอก
บางทีบางทีก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่แบบว่า คือถ้าเป็น เป็นเรื่องงานอะโอเคนะก็คุยกันรู้เรื่องแต่พอเป็นเรื่องอื่นเรื่องแบบสมมติเรื่องไปเที่ยวเรื่องอะไรเงี้ยแบบ
อืม อ๋อ อ่า
ทำไมเราถึงชอบไปที่ซ้ำๆเราก็จะโดนเบมว่าแบบเนี่ยไม่ยอมเปิดใจไม่ยอมอะไรแต่แบบเอ้าเราว่านั่งหาเราต้องมาแบบ มานั่งอธิบายไหมว่าทำไมเราไม่ยอมเปิดใจไปที่อื่นทำไมเราชอบไปที่นี่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราแบบว่าทำไมเราต้องไปอธิบายให้คนอื่นเข้าใจอะไรเงี้ยแบบ
ก็ เออเออ เออเออ เออ เออ
เออ
มันก็มีหลายวิธีนะอย่างของพี่ก็จะในในใจพี่นะพี่ก็บอกมึงเสือกเคียอะไรอะ <laughs> เก็ตปะในใจเราจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่คือเราเราจะมีสองวิธีก็คือหนึ่งเรารู้อยู่แก่ใจตัวแต่อันนี้ในมุมมองพี่ก่อนก็คือ
อืม
เราจะรู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วก็อาจจะยิ้มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็ไปอ่าแล้วก็
เออใช่
หรือไม่ก็ถ้าเกิดเราอาจจะเป็นสายที่อยากบอกเหตุผล แต่ สาย soft ๆแล้วก็บอกว่า เราก็พูดแบบ soft ๆหน่อยแบบว่าเออนะว่าฉันชอบของฉันน่ะ เออประมาณประมาณบอกว่าก็เรื่องของกูนั่นแหละแต่พูดแบบ soft ๆอ่ะก็ฉันชอบของฉันแบบนี้นะโอ้น่ะอย่ามาซีเรียสกับเรื่องฉันเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้
เมื่อก่อนเป็น เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นเมื่อก่อนเราเป็นก็เป็นสาย soft แต่พอเราเป็นสาย
อืม อืม
soft อะคนก็จะแบบก็จะคิดว่าเราเป็นคน soft soft ไปเหมือนแบบ
เออ
เอออีนี่มันคง
แต่ในใจเราคือบอกไอ้เหี้ยเสือกอะไรอ่ะ
ว่า ก็แบบอีนี่มันแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรแต่ความจริงหนูเป็นคนที่อะไรเยอะมากเหมือนกันแต่คือหนูพยายามแบบอยู่ร่วมกับทุกคนแล้วก็คือแบบให้เกียรติคนอื่นมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเจอใครก็ตามที่ไม่ให้เกียรติเราเรารู้สึกว่างั้นเราก็
เออ เออ อืม อืม
ก็ feedback ไปอย่างนั้นเลยเราก็บอกว่าเออมันก็เป็นเรื่องของเรา
อืม อืม
<laughs> แล้วก็บอกอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ตอนพี่แต่ถ้าเกิดมาเป็นหลายรอบอะพี่ก็จะบอกว่าหลายรอบแล้วนะเธอ
หลายรอบ
เราก็บอกไปกี่รอบแล้วว่าเราชอบแบบนี้ จะทำไม
มันประมาณนั้นมันก็หลายรอบแต่ว่าหนูก็เลยมองว่าเออเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่า
เออ
เออเราก็ยืนหยัดเพื่อตัวของเราเองแบบเราไม่จำเป็นต้องไปคอยตามเขาว่า
อืม
สิ่งที่เขาพูดอะไรเงี้ยมันเราต้องทำตามเขาทุกอย่างเพื่อที่เราจะได้แบบเข้ากับเขาเพื่อให้เรามีสังคมหรืออะไรไม่เราก็มีสังคมของเพื่อนเรา อยู่ต่างหากเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอยู่ในสังคมที่เรารู้สึกว่า
อืม
มันไม่ใช่ตัวเราอะแล้วอืมหรือเป็นใครที่เขาแบบ ต้องมานั่งยอมรับอะแต่ซึ่งเขาก็ ดีตรงที่ว่า ยังไงเขาก็มีความเข้าใจว่าคนเรามันต่างกันอะอยู่ด้วยกันได้ในเรื่องที่เราชอบเหมือนกันนึกออกนึกออกเนาะ
อืมอืม
ไม่ได้แบบว่า เป็นเหมือนถ้าเรามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่เข้ากันแล้วก็
ก็ดีแล้ว
anti ตลอดอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่อ่ะ
อืมอืม ก็ถ้าเกิดเขาทำอะไรที่เราไม่พอใจเราก็ต้องพยายามบอกให้เขารู้ว่าเราไม่พอใจจากนั้นไปเรื่อย
อืม
เดี๋ยวเขาก็เลิกเดี๋ยวเขาก็เลิกเองอ่ะจนเขารำคาญจนกว่าก็คือขึ้นอยู่กับว่าจนกว่าใครจะระเบิดก่อนกันก็คือเขาจะเลิกถามไปก่อนหรือว่าเราจะระเบิดก่อนก็อีกเรื่อง
ถูก
อืมมันก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดแต่แต่เราเราสามารถระเบิดได้นะพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
อืม
เออแล้วแล้วเดี๋ยวพอเราระเบิดเขาก็จะได้บทเรียนว่าแบบเออกูไม่ถามแล้วก็ได้แต่อย่าถามแล้วมีเรื่อง
เออเออ
เออถามแล้วมีเรื่องไม่ถามก็ได้ เออมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แบบ
ไม่ต้องทนก็ได้นะเออไม่ต้องทนก็ได้
แต่จริงๆรวมๆแล้วทุกคนเขาก็ก็ดีก็น่ารักแต่ถ้านั่นแหละก็บางมุมเนาะเป็นปกติแล้วบางทีเราก็มีความคิดไม่ตรงกับเพื่อนเหมือนกันเออ
อืม เออ อืมแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้รำคาญเท่าไหร่หรือว่าปล่อยผ่านได้แบบโอ้ยลกสมองถามอยู่นั่นแหละไปทำอื่นดีกว่า อะไรเงี้ยถ้าเราปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยไป เออ
อืม
ไม่งั้นหรือไม่ก็ชกกันไปเลย
อุ้ย ไม่ถึงขนาดนั้น
มีอยู่แค่นั้นแหละ ก็ไม่ถึงขนาดจะชกชกทางด้านวาจาชกทางด้านวาจา
ไม่หรอกแต่ว่า มัน มันไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เหมือนรำคาญใจขนาดนั้นแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
เชื่อว่าณวินาทีหนึ่งมันจะมีแบบความหงุดหงิดขึ้นมาเนาะคนเราอะ
อ่า
เราก็จะ feedback กับเขาไปตรงๆหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออ แต่ถ้าเราแต่มันมันก็จบอะ แล้วก็จบ
อืม
มันก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบมันต้องเก็บมารำคาญใจใจเราต่อหรืออะไรเงี้ย
อ๋อโอเคเพราะว่าของพี่บางทีก็แบบโอ้ไร้สาระช่างแม่งทำอื่นดีกว่า
อืมอืม
เออหรือไม่ก็แบบว่าถ้าเกิดของพี่จะมองว่าแบบมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าเว้ยถ้ามันเป็นปัญหาก็คือถ้ามันเป็นปัญหากับความรู้สึกของเราอะต้องจัดการแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นปัญหากับความรู้สึกของเราในอนาคตด้วยอะ
ใช่ใช่ อืม
แล้วแบบมันเป็นปัญหาแค่ตอนเนี้ยแล้วบอกช่างแม่งไม่มีปัญหาอะไรหรอกหรือว่าแบบว่ามันจะไม่ส่งผลต่อเรื่องการทำงานหรือส่งผลต่อความรู้สึกของเราสมมติว่าอะสิ่งที่เขาพูดมาบอกว่ายกตัวอย่างนะ
อืม
ทำไมแก ผมของแกมันดูโง่จังเลยอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะ
อ่า
อันนี้ยกตัวอย่าง ก็ ถ้าเกิดเราหงุดหงิดจริงๆอ่ะพี่ก็สวนไปเลย ก็คือสมมติว่าอ่ะสมมติว่าพี่มีนัด กับสาวตอนเย็นยกตัวอย่างนะ เอ่อไปมีนัดกับสาวตอนเย็นแล้วคำพูดนั้นอ่ะมันกวนใจกับเราว่าแบบเชี่ยศพผมโง่จริงๆหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออ
อืม อืมอืม
อันเนี้ยก็ต้องมานั่งจัดการว่าแบบว่า ปากอย่างเงี้ย <laughs> แต่แล้วเรามาดูทีก็แบบว่าเออหัวเราก็ปกติดีไม่มีปัญหาอะไรทีหลังเราก็จะเราก็จะพูดปากเงี้ยทำให้กูเสียความมั่นใจเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเย็นนี้ไปนู่นนี่นั่นก็ต้องคุยกันแล้วบอกว่าทีหลังอย่ามาพูดแบบนี้เพราะผมฉันเนี่ยโคตรเท่ในมุมมองของฉันเลยอะไรประมาณเนี้ยวันหลังก็ต้องพูดละ
อืม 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 อืม
เออเพราะว่ามันมันจะทำให้แบบว่าครั้งต่อไปเดี๋ยวเราไปเดทกับสาวแล้วเราจะไม่มั่นใจอีกอะไรเงี้ยมันจะส่งผล
อืมอืม
เอออะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดแบบว่า แต่ถ้าเกิดเราดูสองอย่างโอ้ผมกูโคตรเท่เลย ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยไม่ไม่รู้สึกลังเลอะไรเลยผมกูเท่อยู่แล้ว
อืม
ก็ก็ไปแล้วไง so what
อืม อืม
keep going เออก็แค่นั้นเราไม่ได้รู้สึกเสีย self ไม่รู้สึกอะไรใช่ปะล่ะ
อืม
เออเพราะเรามั่นใจอยู่แล้วเรา confident อยู่แล้วรู้ไงล่ะครับอะไรเงี้ยช่างแม่ง อะไรประมาณนั้น อืม
ก็นั่นแหละหนูรู้สึกเขาเรียกพัฒนาตัว
ก็อยู่กับความหงุดหงิดของเราเว้ยเออ
ก็คิดว่า พัฒนาตัวเองละมั้ง
ถ้าหงุดหงิดอ่ะก็ซัดโอเคนั้น <laughs> ในมุมมองพี่นะ
ก็ใช่เพราะเป็น
เออ
ในปัจจุบันเป็นแบบนั้นแหละก็คือนั่นแหละ
อืม
ถ้าหงุดหงิดก็คือเราก็พูดออกมาแต่แบบส่วนส่วนไหนก็ไม่ได้มีแบบ
อืม
หงุดหงิดอะไรเงี้ยหนูเป็นเป็นพวกแบบปล่อยผ่านได้แบบ
อืม
เหมือนแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้แคร์มากค่ะไม่ได้แคร์คำพูดคนอื่นมาก
อืมอืม
ก็ปล่อยผ่านอืมถ้าแคร์ก็คือมันจะมีแค่แบบแป๊บนึงแล้วก็จบ ไม่ได้แบบเก็บมาคิด
อ่า เออถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์
เก็บมาคิดแบบ เออ
เคลียร์ถ้ามันมีสองอย่างคือเคลียร์ในหัวตัวเราเองได้ก็เคลียร์แต่ถ้าเกิดเราเคลียร์แล้วหัวตัวเองไม่ได้ก็ต้องไปเคลียร์ที่ปากมัน get ปะ
อืม <chuckles> นึกออกนึกออก
เออ <laughs> อย่างนั้นแหละ เออเข้าใจเนาะเออนั่นแหละ มันก็ต้องถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันกำจัดที่ปลาย process ไม่ได้ก็ต้องไปซัดที่ต้น process
อือหืออือหือ
<laughs> เป็นเรื่อง ธรรมดา เอออย่างนั้นแหละ
เข้าใจเข้าใจ
อืมเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดตรงปลายทางสมมติว่าอ่ะมันอารมณ์เหมือนประมาณว่าสินค้าสินค้าร้อยชิ้นใช่ปะมันมีอยู่สองชิ้นที่มันเสียอ่าเราจัดการที่ปลาย process สองชิ้นไม่มีปัญหาพอชิวๆจัดการได้แต่ถ้ามันเสียมาห้าสิบแปดสิบอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปซัดที่ต้น process แล้วปะใช่ไหม
อือหืออือหือ
เออมันเป็นแบบนั้นแหละเออถ้ามองแบบกระบวนการ ง่ายๆแบบเออกระบวนการแบบการทำงานหรือ basic ทำงานพวก process อะไรพวกนี้ อืมอะไรที่มันแก้ปลายทางได้ก็แก้แต่อะไรที่มันควรแก้ต้นทางก็ต้องแก้ที่ต้นทางอะไร
เก็ตเก็ต
เออ อ่ะก็มีสองอย่างใช่ไหมที่ได้เรียนรู้เป็นหลักๆใช่ไหม
อืม
จริงๆมันโยงไปต่อถึงเป้าหมายด้วยนะเพราะว่าหัวข้อต่อไปก็คือสิ่งที่เรา เป้าหมายในปีนี้แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวัง หรือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆในปีนี้อะนะที่เราคาดหวังไว้
อืมอืมอืม